มนุษย์จ๋าหลีกทางให้พังหน่อย พังจะพาลูกโขลงข้ามถนน ลูกโขลงเห็นคนไม่กล้ามา ขอทางให้พังหน่อยนะ พังขอร้องละ
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับเราอีกครั้งในช่องนานาต่างๆครับ กระแสข่าวแม่ด้วนตกลูก เป็นกระแสที่ฮือฮาทั้งในหมู่ช่างภาพและนักท่องเที่ยวพอสมควร ในช่วงวันเสาร์ที่ 17 มิถุนายน พ.ศ. 2566 พบว่ามีนักท่องเที่ยวขึ้นเขาใหญ่มาเป็นจำนวนมากพอสมควร เพื่อมาดูช้างนะครับ และก็ไม่ผิดหวังเมื่อโขลงช้างขนาดใหญ่ ปรากฏตัวออกมาหากินตามทุ่งหญ้าที่ขึ้นเขียวขจี นักท่องเที่ยวที่ยืนอยู่ริมทางก็ถ่ายรูปกันเต็มข้างทางเลยทีเดียว จำนวนรถที่มีมาก็มาก ก็ลงจอดริมทางแล้วก็ไปดูช้าง วันนั้นเป็นวันที่นักท่องเที่ยวได้สัมผัสใกล้ชิดโขลงช้างกันตั้งแต่ก่อนเที่ยงยันตะวันตกดินเลยทีเดียวนะครับ ช้างก็เดินวนไปวนมาหากินไปเรื่อยๆนะครับ แม้ว่าฝนจะตกช้างก็ยังคงหากินท่ามกลางสายฝน ช่างภาพที่มีเสื้อกันฝนแล้วก็มีร่มก็ยังคงยืนถ่ายรูปช้างที่ตากฝนหากินอยู่นะครับ ประเด็นที่จะคุยกับท่านผู้ชมเพิ่มเติมวันนี้ก็คือการข้ามถนนของช้างป่าที่มาเป็นโขลงวันนั้นนะครับ ทุกๆครั้งที่ช้างป่าออกมาพี่สุทธิพรและทีมงานก็จะออกมาอำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวและกันนักท่องเที่ยวรวมทั้งช้างรวมทั้งช่างภาพให้เว้นระยะห่างจากช้างแต่พอดีนะครับ เพื่อป้องกันอันตราย วันเสาร์ที่ผ่านมาดูเหมือนจะมีดราม่ากันสักหน่อยที่ช้างพยายามจะข้ามถนนถึง3ครั้ง แต่ก็ไม่ยอมข้าม จากที่สังเกตแม่ปลาแรกจะมาเดินสำรวจเส้นทางที่จะข้าม พอเจ้าหน้าที่เห็นสัญญาณโขลงจะข้ามก็ส่งสัญญาณให้ทั้งรถทั้งสองฝั่งหยุดวิ่ง ช่างภาพและนักท่องเที่ยวก็ยืนกลางถนน แบ่งออกเป็นสองฝ่ายทั้งสองฝั่งนะครับ รอถ่ายขบวนช้างข้ามถนน แต่เมื่อสังเกตแต่ละรอบแม่พังมาดูลาดเลาโขลงจะไม่ยอมตามออกมาออกันเพื่อจะข้ามถนนเลยครับ หรือแม่พังไม่ส่งสัญญาณเรียกก็ไม่รู้ เพราะเห็นว่ามีรถจอดถนนเยอะเกินไป แม้พอจะมีช่องให้ช้างเดินผ่านได้ แต่ก็ทำให้แม่ปลาแรกเปลี่ยนใจไม่พาโขลงข้ามณจุดนี้นะครับ จนที่สุดแม่พังก็พาโขลงไปออกทางโป่งข้างสนามเฮลิคอปเตอร์นะครับ กินดินโป่งกันพอสมควรแก่เวลาก็พากันข้ามถนนไป เพราะว่าจุดนั้นเป็นจุดที่ทางเจ้าหน้าที่สามารถกันรถไม่ให้จอดขวางทางข้ามของช้างครับทำให้ช้างสามารถข้ามได้สะดวก เพราะว่า นักท่องเที่ยวสามารถเอารถขึ้นไปจอดที่ลานจอด เฮลิคอปเตอร์ได้ครับมีพื้นที่ว่างเยอะ โขลงช้างก็ข้ามถนนกันไปแล้วก็ลงเล่นน้ำกันอย่างสบายใจ แต่ทำไมภูผากับภูเขายังไม่ออกจากโป่ง รวมทั้งพังแม่ลูกอ่อนนี้ด้วย หรือว่าดังแล้ว อยากจะแยกโขลงกันแน่นะภูผา